คนแรกก็เป็น ภรรยานะคะ
ก็ชุลมุนกันเล็กน้อยภาพเหล่านี้เราเห็นบ่อยเหลือเกินช่วงประมาณเดือนสองเดือนที่ผ่านมาคดีลักษณะแบบนี้มันเยอะจริงๆชุลมุนครับภรรยาของทนายตั้มเดินออกมาก่อนแล้วก็ตัวทนายตั้มเดินออกมาขึ้นรถตู้ที่จอดไว้ด้านหน้าสื่อรุมถามตะโกนถามไปแต่ว่าไม่ได้มีคำตอบกลับมาอันนี้ก็น่าจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปซะแล้วยกมือไหว้สื่อแล้วก็เดินขึ้นรถตู้ไปขึ้นรถตู้ไปทนายตั้มขยับไปนั่งข้างๆภรรยานะฮะแล้วก็แอบมีเอ่อจูบไปที่ศีรษะของภรรยาด้วยนะครับเป็นภาพที่เก็บไว้ได้ทั้งคู่ก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกันมากจากนั้นรถตู้ก็ไปที่ศาลอาญาทันทีใช้เวลาไม่นานครับไปถึงศาลอาญาตำรวจนั้นขอยื่น
ไม่รอด
ขอศาลฝากขังนะขอศาลฝากขังแล้วก็คัดค้านการประกันตัวเพราะว่าคดีนั้นอัตราโทษเนี่ยเช่นทนายตั้มแล้วก็ภรรยาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะติดคุกยาวอย่างน้อยแปดสิบสี่วันก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ตำรวจมีอำนาจฝากขังแล้วหลังจากนี้จะมีการออกหมายจับเพิ่มเติมอีกแน่นอน